ฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีกันด้วยนะพี่น้องชาวเมืองทันนะนี่ไก่ HeHo TV นะมาเก็บตกกับรายการกับเกม Hero Universe นะวันนี้ก็อยู่กับผมมาคนเดิมฮะเพิ่มเติมความหล่อนะวันนี้ก็เป็นเกมที่ดูเดือดมั่นใจมากฮะแล้วก็เราจะแพ้นั่นเองครับสวัสดีหน่อยเร็วสวัสดีคนดูหน่อยสวัสดีคนดูหน่อยเร็ว
ความเขียวด้วย สวัสดีครับสวัสดีครับ
นะครับ สวัสดีคนดูหน่อยเร็ว
สวัสดี
สวัสดีคนดูหน่อย
สวัสดี
เซฟเสือกว่ะเซฟเสือก นะครับ
กูอีกแล้ว
ไอ้พี่เสือก
เหี้ยทุกคลิปเลย
นะครับก็อยากจะบอกว่า เราก็ไม่ได้เล่นเกมนี้มานานมากแล้วนะครับก็เดี๋ยวจะมาแบบเปิดโปงเลยมันแบบท้ายเกมเลยเนี่ยจังหวะแบบ จะสมควรจะให้แล้วอ่ะ โหดด้วยโหดด้วย ครับ จังหวะนี้ครับทุกผู้ชมเอาแม่งเลยเฮ้ยเอาแม่งเลยเว้ยเฮ้ยเดี๋ยวกูไปแล้ว
ของตายของตายจังหวะนี้
ของตาย
ยังไงโดนรัดไหม
ตุ่ม
เรียบร้อยจ้า
สวัสดีคนดูหน่อยเร็ว สวัสดีคนดูหน่อยเร็ว
เซฮายคนดูหน่อยเซฮายคนดูหน่อยครับ ละไซละไซ
สวัสดีเร็วสวัสดีเร็ว
เออมึงอะไรจะเป็นใครเหรอไอสัตว์เอ้ย แม่เย็ดเย็ด
นะครับก็วันนี้ มันก็จะเป็นอะไรที่ดูเดือดนะฮะซึ่งพวกผมนี่แบบโอ้โหเลย
อะไรคืออึ้งมึง
ก็ถือว่าเป็นรายการที่สุดยอดมากนะก็วันนี้ก็ วันดีเนี่ยก็แบบหาแฟนไม่ได้ครับแบบทำงานมาเหนื่อยครับ
ไม่ใช่ เดี๋ยว
เดี๋ยวผิดแล้ว อันนั้นมันพี่อะไรนะชื่อพี่อะไรนะ
อะไรสวรรค์หันอะไรสักอย่างไม่รู้
สวรรค์ เห็นเครื่องบินบินผ่านทำตกใจ
นี่นะครับเราก็จะมาดูกันอุ้ยอุ้ยอุ้ยนี่มึงทำกูอย่างเงี้ยห้ามมากเลยดิห้ามมากเลยดิ
เด็กมันเด็กไม่เป็นไรมันอยู่ที่ใจของ
เก็บไอพ่อตาย เก็บไอพ่อตาย
ขนมที่จริงมันก็บวกต่อได้นะ
เสือก นะครับ <laughs> ก็แบบ ทำงานมาเหนื่อยๆเลยครับเพิ่งกลับมาจากจีน
ซื้อไข่ไว้ด้วยจำได้
ก็
ตามผม
<laughs> ก็เนี่ย ก่อนนี้ก็
ไอดอลกูเลยคนนั้นนะ
<laughs> ก็นี้นะครับก็แบบ
เขาได้รับการยกย่องเป็นเน็ตไอดอลเหมือนกัน
<laughs>
ก็
แม่งไม่ควรเป็นเน็ตไอดอลเลยสัตว์
ก็แบบ <laughs> ก็เอา
เน็ตไอดอลเน็ต
เขาต้องทำหน้าที่เขาชอบทำมาหน้าเหมือนวัวหน้าฟอง
ไอดอล ทำของปอกเออ
เฮ้ยเฮ้ยเดฟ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 กลับไปเดฟก่อน
เนี่ย
เฮ้ยไปขึ้นเลยพวกมึงขึ้นเลยพวกมึงขึ้นเลยเดี๋ยวกันให้เดี๋ยวกันให้
โทษ ไอ้โทษ
ขึ้นเลยขึ้นเลย
เอากูจะเดฟ
โทษ
นะ
สำหรับคนที่ผมชอบ ผมก็ยังชอบอยู่นะ
ก็แบบต้องการคนรักจริงอะครับแบบมันจะมีไหมครับคนรักจริงเนี่ย ก็อยากมีคนรักจริงอะ
อยาก ใจมีไหมแถวนี้อยากเจอคนดีโอ้โหดูหนุ่ยสันดานเลว
ก็ อยากเจอคนจังไรมีไหมแถวนี้อยากเจอคนอัปรีนั่นมีไหมเอ่ย
ดูหนุ่ยเลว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 นะเลวนักก็
ถาม
โอ้โห
ตายบ่
ไม่งอกก้อนเบสมาตีเป็นขนมเลยอะ
เพราะว่ากูจะเปลี่ยนไอเทมอยู่เนี่ย
ก็ นี่ก็เป็น The Movie แล้วนะครับไม่ดูกันมาตั้งนานนะฮะ
หลงซูมนี้หลงซูมหลงซูม หลงซูมนี้
เสือกนะครับก็ <laughs> มาดูกันหน่อยนะว่าเราจะชนะกันหรือเปล่า
เฮีย คลิปนี้แพ้เหลือคลิปไว้ทำไมตัวเดียว
นะฮะ บอกว่า
ออกใจแล้ว ออกเนี่ยออกอะไรนะเขาเรียกอะไรนะ
เป้ง
ไอ
เฮ้ย
คิดตั้งนาน
หลงน้องแมทอยู่นะ
ออกจากเกมน่าจะดี
ออกจากเกมไม่ดีหรอกมันไม่เฟี้ยว
วาเดน เซฮายท่านผู้ชมหน่อยครับ
<laughs>
ตอนนี้กูให้กูกด say hi หมด
เฮ้ยออกทำไม
อ้าวเฮีย ชิปหายไม่ say hi เลย
อ้าวผู้
ไอ้เฮียไม่ออกจริง
แขกรับเชิญเราก็ไปแล้วนะครับคนหนึ่ง
ไอ้สัตว์เอ้ยอุตส่าห์ร่วมเอามาร่วมรายการได้ต่อคิวตั้งแปด
<laughs> มึงนั่งต่อรอแถวตั้งแต่9 โมงเช้าอ่ะ
ไอ้เฮียแม่งออกจริงไอ้สัตว์แม่เย็ด
เอา เจ้ากลับมา กลับมา
ไปอยู่
เฮ้ยกด F6 ดิไปทักมันมาเอ้าไอ้เหี้ยเสือกยกเลิกการอัดวิดีโอเฉยเลยอัดใหม่เลย
เฮ้ย
ต้องตัดต่อเอาใช่ไหมเนี่ย
ไม่ละแค่นิดหน่อยเอง
นะครับ หู
เดี๋ยวมึงได้ตังค์ได้ไงหลง
บอกว่าออกอะไรก็ได้แล้วแต่
ออกจากเกม แค่นี้แหละ
ตัวจริงตัวจริง
โอ้คองด้วย
เฮ้ยทศเอาดิตัวจริง
สงสัย สงสัยเขาเล่นเกม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ห้าวมากเลยดิ
สงสัยเขาเล่นเฟซอยู่
โอ้มีตัง10,000เนี่ยไอ้ห่า
มีตังหมื่นใจอ่ะ เขิน
เดี๋ยวจะขายบิงทิ้งละ
คือขายใจทิ้งแล้วเนี่ย
เรื่องของมึงไอ้
ไข่ใจเหี้ย ไข่ปิจูปิจู
เฮ้ยเฮียอะไรเฮียอะไรมึงเสือก
เสือก
เนี่ยก็ลงออกสมุด
ไม่มีบิงแล้วมันช่างปวดใจ
ซูมจะแรงแรง
หืม
ออกสมุดซูมจะแรง
เฮียอะไรมึงเฮียอะไรมึงเสี่ยวอยู่แล้ว
วาเดน say hi ท่านผู้ชมหนะครับ
วันนี้
เรายังไม่ให้วาเดน say hi เลยสัส แม่งเมินมันไปได้ไงมันเล่นกับเราตั้งเยอะ
นะครับก็เป็นเกมที่สุสีดูดีมากครับผมชอบพี่ตูนนะ
ออกนี่ไงออก BKB
เฮียอะไรมึงไม่ออกเว้ยเสี่ยวเฮีย
เหนื่อยใจไว้เนี่ย
เหนื่อยใจเหรอ
อยากเจอคนจังไรมีไหมแถวนี้
อยากเจอคนอัปรีนั่นมีไหมเอ่ย
โอ้ยไม่ต้องหาเลยกูอยู่กับมึงตั้งนานแล้ว
ถ้ามียกมือมาและโชว์นิ้วกลางแบบนี้
มาแล้วเขา
นะก็
มึงว่าเราแพ้หรือชนะมาตอนนี้
ผมคิดว่าเราชนะครับถ้าเรามีใจที่จะเยไม่กระตุกวะเนี่ย ไม่กระตุกอะ
มีใจเกี่ยวอะไรกับใจ
เสือก นะเด็ก
เฮ้ยอย่าเล่นกัน
เมื่อก่อนมีเด็กตั้งหมอนเป็น
มันมีโทเค็นอะ เอาไปก่อนดีกว่า
นี่ นะครับจังหวะนี้
ลุยไปตายแล้ว
ไป
ขึ้นบนขึ้นบนขึ้นบน
กินก๋วยเตี๋ยวต้องใส่ถั่ว
ก๋วยเตี๋ยวใส่ถั่ว
เสือกเหี้ยอะไรแหละ
ออนค่ะ
อ้าวเวลาหมดใจเย็นนี่
เฮ้ยอย่าพึ่ง
ไปต่อก่อน
อย่าพึ่งนะนาย เฮ้ยล่าง
หมู่บ้านยังต้องการเอง
เอโดยังเชื่อใจเจ้าอยู่
อ้าว
เฮ้ยมันตายแล้วมันตายแล้ว
เออ ตีป้องกันไปตีป้องกันไปจะไปไล่
ไม่ค้างครับ ก็นะก็เป็นเกมที่คนตีกันดี
ไล่ส้มไล่ส้มไล่ส้ม
เนี่ยคือนิสัยคนนิสัยไม่ดี <gasps>
ไอ้หนุ่ยอยู่ไหนวะไอ้หนุ่ยมันตายแล้วนี่หว่า
เลี้ยงกบในลูกมาพาตอนเช้าคอยเข้าไป
มึงเล็งตีผิดตัว
เลี้ยงกบ
อยู่นู่นโลกของมึงโลกของมึง
โลกเหรอโลกเหรอเฮ้ยโลกก็ได้ อะไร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 อาวรเหรอ
อะไรก็อร่อยดิ
กินก๋วยเตี๋ยวต้องใส่ถุงจำไว้
กินก๋วยเตี๋ยวได้ถูกเหรอ
กูชอบกินที่ร้านมากกว่าไอ้สัส ด้วย
อยากกินลำไย
ได้อะไรย้อย
กูบอกอยากกินลำไย
เอาแล้วเอาแล้วเริ่มมีสงคราม ประเด็นแน่นอน
มีสงครามทางการเมืองเกิดขึ้นนะครับจังหวะนี้
เรียบร้อย เรียบร้อยเรียบร้อย
ไม่ตายหรอกหลง ไม่ตายไม่ตาย สวยครับผม
รับเอกครับรับเอก <laughs> พอเล่นนักใสเปิดจมเปิดใจมาแล้วโจโจ ก็วันนี้เราจะมา
หลงไม่ถ่ายคนเดียวเฮียวันนี้ไม่ได้ถ่ายรูป
สนับสนุนโดย ก๋วยเตี๋ยวหมู หมูมะนาว
ไม่เอา
แต่ว่าทุกคนต่างก็มีความรักต่อกันนะครับผมก็ไม่อยากจะพูดอะไรมาก <laughs> นะครับ
เฮ้ยกูฆ่ามันนั่นเอง ไม่เป็นไรเดี๋ยวกูลุกขึ้นมาฆ่ามันต่อ
<laughs> ก็ ลาไปก่อนนะกับคลิปนี้นะก็ เซฮายคนผู้ชมหน่อยเร็ว
เนี่ยมันขอลิงก์ละ
ฮัลโหล
บ๊ายบาย
นะครับก็
บ้าน
บ๊ายบายนะครับ ใช่
หลงมึงคลิปมึงคลิปนะมึงลงนะคลิปนะ
ใช่แล้ว <laughs> ใช่แล้ว